โอ้โห ผิดคิวว่าชะโดใช้ เอาคันปลาช่อนมาตีนะครับก็ว่า ทำไมมันงัดไม่ขึ้นเลยนะครับ เป็นคลื่นเลยนะ แต่จะดูๆน่าจะเป็นปลานิล เดี๋ยวลองตีดูก่อนครับ อือหือไม้เดียวรู้เรื่องครับตัวนี้ เปิดกล้องมา พอดีเลย เต็มเต็มฮะ โอ้โหทะลุไปเลยนะครับตัวนี้ สุดจริงครับ แต้มแรกของวัน <laughs> ออกมาตั้งนานนะผมยางรถรั่วอีกครับวันนี้ แต้มแรกครับ รางวัลปลอบใจ เก็บครับ ตามมาจนสุดทางนะครับ กับไม้นี้ จะเจอพี่เบิ้มไหม มาลุ้นกันครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ขนาดนั้น อือหือ พุ่งออกมากันเลย โอ้ไซส์เป็นโลชะโดไอ้เหี้ยชะโดมาไงเนี่ย ชะโดขนาดนั้น ผิดคิว เอาคันปลาช่อนมาตกชะโดนะครับงานนี้ เหนื่อย โอ้ ชะโดครับนะนะ โอ้ ชะโดมาไง เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งครับโคตรเหนื่อย ไม่สบายด้วยนะครับ ชะโดคันหก เวทหกสิบสองงัดชะโดนะครับเดี๋ยวเราลงไปรับหน่อย ขาสั่นเลยครับ ผิด ผิดโอ้โห ผิดคิวอะโอ้ ชะโดใช้ มาเอาเรื่องครับ นะนะ โอ้ย จะหลุดไหมครับ กลัวหลุดมากครับติดนิดเดียวเอง แป๊บหนึ่งนะครับนะฮะ ทางลงก็ยากด้วย จะหลุดแล้วเนี่ย หลุดไหม โอ้เข้ามุมตาด้วยนะครับ คุ้มแล้วครับวันนี้ ได้ชะโดฮะ โอ้ย งัดขึ้นฝั่งมาเลย กิปเปอร์ทำงาน ทุลักทุเลมากครับนะ กัดแรงมาก อ่า ชะโด ตกน้ำ โอ้ย มันลื่นด้วยนะครับนะนะทางมันชันนะครับ ตายตาย โอ้ยคุ้มมาก หมายเล็กๆไม่คิดว่าจะมีชะโดนะครับ ตี เข้ามาลึกนิดนึงนะครับ สภาพ ยับเยินมาก ใหญ่ ชะโดตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกในชีวิตนะครับที่ใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โห อย่างที่เห็นครับนะนะ สภาพทุลักทุเลมาก ผิดคิวนะครับคันนี้ ใบสันเวทหกสิบสองนะครับคันตีปลาช่อนของผม เอาอยู่ครับ สาย พี อี สองของ เจ เอ็น โฟร์ นะครับที่ใช้ ก็ว่าทำไมมัน กัดแรงมากครับ โอ้โห เป็นตัวชะโดตัวแรกที่โคตรใหญ่ครับ นี่ กับเหยื่อสไตเกอร์งานปลาช่อนนะครับ โชคดีนะครับที่มันเข้าตรงมุม ลูกตาพอดีนะ ตรงขอบๆนะ มันไม่หลุดนะครับนะนะ โอ้ ใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกันสักนิด สักเล็กน้อยนะฮะ มาดูครับนะนะผลงาน ชะโด ตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดตั้งแต่ผมเคยตกได้ชะโดมาตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับ ใหญ่มากน่าจะสองโลอัพแน่นอนสองเกือบสามแน่ครับ ตัวนี้ ไม่ เอาคันปลาช่อนมาตีนะครับ ก็ว่า ทำไมมันงัดไม่ขึ้นเลยนะครับ โชคดีที่ผมปล่อยไอ้ รอกนะครับ ปล่อยให้เบรกมันออกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมตกปลาช่อนส่วนมากตกพวกกบยางอย่างเงี้ยครับ ไม่ปิดหน้าเบรกจนแน่นเกินไปนะครับ ก็เลยเล่นกับมันได้ง่ายนะครับ สุดยอด ใหญ่มาก <laughs> กับเหยื่อนี่ครับสไตเกอร์ ค่าย Fishing Reality แล้วก็สาย พี อี สอง เจ เอ็น โฟร์ นะครับ รอก Shimano เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที แล้วก็คันไบสันเวท น่าจะหกสิบสองนะครับ หกสิบสองหรือว่าแปดสิบสองประมาณนี้นะครับ เอาอยู่ครับ ใหญ่มาก